นะครับตับ เอาตับบ่ตับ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 
ตับไม่เกี่ยวในบุฟเฟ่ต์นะครับบอกเขาด้วย
ไม่เกี่ยวกับบุฟเฟ่ต์นะ
เดี๋ยวสิมาตามหาตับ
เดี๋ยวมันนี่เลี้ยงอเมซอนได้
ฮะ
ไม่เลี้ยงอเมซอนได้
ไหน ไปสีเรื่อง ถือเลขได้เนี่ย
โอ้ยเถอะเอ้ยเดี๋ยวเฉลยเดี๋ยวเฉลย
ต้องถือเลข
ว่าจะเกี่ยวเถอะเลข
อ๋อ
เออสั่งโปรเนี่ยมันสิทธิ์มันเต็มอ่ะ
จำไม่ได้ไปกินแอร์ก็ได้ แอร์แล้วมัน
มันนี่วันพุธมันโปรหนาร้านเอ็ม
บ่มันแพง
มันต้องสามมันในเมื่อเนี่ย
โอ้ถือเครื่องนั่นล่ะที่ เฮาสั่งกินกันนั่นล่ะก็ร้อยกว่าบาทเด้อนั่นบ่ถือเด้ สั่งแอร์ก็ได้แอร์ก็25 บาท ไปนั่งกินแอร์ก็ได้ เปลี่ยนเงื่อนชาร์จแบตได้เงื่อน มีแต่คนลุยปัดทุ่มแมว หมอนี่ก็ลุยปัดทุ่มแมว
มาเก็บปลาทูเลย มาเก็บกับน้ำพริก
ของมากคนเดียว
โอ้ถ้าเป็นปลาทูแม่กลองเนี่ยเว้ยอิ่มคาบเลยอันตัวเดียวอ่ะ
ถูกไงเนาะ
ข้อหักตัวใหญ่อ่ะ
อืมตัวละร้อยไปเนาะ
มันเนี่ยปลาทูแม่กลอง
นี่หน่อยหน่อยเลิกแล้ว
ฮะ
สอบหัวเพียนเลิกแล้ว
ไอ้น้อยด้วยไง สบายเลยป่ะเนี่ยนั่งเล่นเกมสบาย
ชวนกันไปกินหมูกระทะ
ชวนไผ่ชวนหมูอ่ะ
สงกรานต์
เอาหมูกระทะอย่างมันมาเปิดไว้อะ
โอ้เขาเปิดแต่ ลังร้านเขาเปิดแต่บ่ายพุ่น
ร้านใหญ่
หลายร้านอยู่
หอดตัวกินน้ำเที่ยง ลูกอาจารย์เมาเข้าไปเขาสะดุ้งเลย ไอ้จ้อลูกอาจารย์เมาเข้าไปกินบุฟเฟ่ต์เขาสะดุ้งเลยโอ้โห ตัวทอนไหมล่ะตัวทอน พอเขาลูกย่างเข้าไปไม่หนาวอ่ะ
แล้วตอนแรงไอ้ ไอ้กี้ชวนผมไปกินไอ้มากินนี่เนี่ย
อ๋อร้านมากินนี่ เขาว่าแซ่บอยู่ด้วยล่ะ
คิดจังไดผู้สวนผมเมื่อวานตอนแรกมันจะพาผมไปกินเมื่อวาน กินน้ำบ่ไปกินน้ำบ่เรียกไปกับไปเลยว่า
มันเป็นบุฟเฟ่ต์รูปแบบซังโล
เป็นชุดเออตังโลเหรอ
น้ำจิ้มมันแซ่บปะ
ผมว่าเพิ่งเคยกินกันครั้งแรกเนี่ยถ้าไป
แล้วเป็นไงล่ะ
มันชวนมื้อนี้
อ๋อ
ตอนแรกว่าจะไปมื้ออื่นเมื่อวาน ก็เลยบ่ได้ไป
ไปจะม่วง ฮะ
เลิกงานพุ่นละมั้ง มันหมายถึงมันน่ะนะเลิกงาน
จะม่วงเหรอเออมาก
6:30บ่แม่น
คนหลายแล้ว6 โมง ช่วง6 โมงทุ่มนึงคนหลาย
จ้ะ
ร้านไก่อย่างเดียว
งานอร่อย งานเดียวเลย ว่าไกลทำไม
แล้วเดี๋ยวกินข้าวแล้วเดี๋ยวให้เบิ่งหนัง
แสดงว่าติ๊บ
บ่แม่นติ๊บ บ่แม่นติ๊บ
โอ้ผ่านบ่
นะ
ได้หรอบ่
เออแมนแมนแมนยูทูบผ่านเนี่ยแม่นบ่
โฆษณา ไอ้เฟซบุ๊ก
เฟซบุ๊กบอกเขาเอิ้นเฟซบุ๊ก
ไอ้โฆษณา
เฟซ
นี่ทำไมในเต้หรอ
<laughs> บ่แม่นยังบ่ผ่าน
ยอดขายของแมนยอดขายของเหรอ
บ่แม่นหรอกครับ
ไอ้ของก็บ่ได้หลายปานนั้นเบิ่งอยู่ เบิ่งจากการไล่อะ สู้ไอ้ อุ้มลาดไว้ดอก
โอ้ยห้องจะเพ่งปิดที่อยู่หัน
เออเปิดทำไมก็เห็นไหลเนาะ ตื่นขึ้นมาเที่ยงคืนยังไหลอยู่
ขับรถผ่านก็ จังไม่ให้ของมัน
เพิ่นเฮ็ดว่าคือจังเพิ่นเป็นคนดังจังได๋
เอ้า ได้นามสกุลเด้อ ได้นามสกุลดังเด้อ มากินข้าว
พูดได้ละ
ว่า บูจักกันโดนแล้ว ตั้งแต่มันขับแอร์ล็อก คือกัน
อ๋อ
จนมันไปเศร้าอันนี้แหละบอกบ่ไหว
เจ้าก็สื่อใหม่บ่สื่อใหม่ เจ้าก็
อันนี้บ่รู้ว่ามันซื้อหรือมันเศร้าแต่ก่อนมันมีให้ซื้อเนี่ย ตอนรายวันอ่ะ
เหรอ
มันมีให้ซื้อ มันมีให้ซื้อให้พร ช่วงแรกมันมาล่องตลาดก่อนมันน่ะให้พร เดือนหนึ่งแล้วก็แบบ3 เดือนแล้วก็แบบปีหนึ่ง เอ้ากูบ่ ตักไอ้ มาจิ้มไง
มันนี่คือก็สิส่งหลายๆเอาแม่น700-800
ฮะ
มัน700-800เลย
เย็บไปร้อยแล้วคันลูกสอบแล้วเที่ยงก็สบายแล้ว หรือต้องไปรับมันที่เขา
ไป